ท่านเดินทางมาถึงแล้วขณะนี้เวลาที่กำหนดไว้นะครับก็ได้เวลาแล้ว
เหล่านี้นะครับ
มา
มาไกลหน่อยก็เป็นผมที่มาจากเรณูนคร ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรื่องเลยครับ
พี่น้องขอความกรุณาได้อยู่ในความสงบนะครับ ประนมมือขึ้นนะครับขณะนี้ประธานในพิธีกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
อิมินา สักกาเร
สระนังกัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเว
อาเมสมิชาจลา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี
มัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมา
สีเลนะสุคะติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีลังวิโสทะเย
อามะพันเต สาธุพันเต
พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านกำนันกุล แก้วลานะครับ ซึ่งเป็นกำนันตำบลท่า
เรียนท่านประธาน ในพิธีท่านนายอำเภอนาว่า ท่านปิยะปิยนำนะครับ กับผมนายคุณแก้วลากำนันตำบลท่าเรือ ในนามคณะประธานกรรมการจัดงานบุญประจำปีวัดทุ่งสว่างบ้านนาซ่อมได้มาเป็นเกียรติเปิด งาน บุญประจำปีในวันนี้นะครับผู้มีเกียรติกับผม ส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องของทุกท่านนะครับ ที่ทำให้การจัดงานบุญประจำปีวัดทุ่งสว่าง ประสบความสำเร็จทานบัดนี้ได้กล่าวได้ปะพี่น้องประชาชน ชาวตำบลท่าเรือ และกล่าวเปิดงานบุญประจำปี ของวัดทุ่งสว่าง
ภาค ยา นาทิวัตโนเอ วังตวังวิชโย โห หิพยาตุชยัม คาเลอปะลา ติตปะวิโต คาเลอภิเส เก ตโตเต พระมาจาเลโตปะทาทินังกา มังวาจากามังปะทาทิ
งานก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญผู้ในรายชื่อต่อไปนี้เป็นตัวแทนท่านผู้มีเกียรติเก้าท่านถวายปัจจัยไทยทานแด่พระสงฆ์นะครับ ท่านแรกครับขออนุญาต นายอำเภอนาว่า ท่านที่สองท่านนายกสุกรชัยดีนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าเรือท่านที่สามท่านผู้ เรียนราชสามัคคีท่านที่สี่ท่านผู้อำนวยการประสมฤทธิ์โคตาเนาอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนราชสามัคคีท่านที่ห้าท่านกำนันเหลี่ยมบาทากำนันตำบลนาว่า กำนันตำบลเสร็จแล้วเข้าไปดูข้างหลังนะครับไปทำบุญต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับได้